จิตใจที่เหนื่อยล้าและอ่อนแรงจะมีกำลังขึ้นใหม่ หากว่าเรายอมรับและตามหาพระองค์ จิตใจของเรานั้นจะกลับมาฟื้นฟูและมีกำลังใหม่ เมื่อยามที่พระเจ้าทรงอุ้มชูเรา สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันใหม่ที่เราได้มีโอกาสมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า วันนี้ขอให้เราที่จะมาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าจิตใจที่เหนื่อยล้ามีกำลังขึ้นใหม่ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
เพราะเราจะให้จิตใจที่อ่อนแรงนั้นอิ่ม และทุกจิตใจที่อ่อนระอา เราจะให้อิ่มบริบูรณ์
ในพระวจนะของพระเจ้าในเยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ พระธรรมเยเรมีย์ตอนนี้เป็นคำพยากรณ์ถึงการกลับคืนดีของชนชาติอิสราเอล เมื่อตกไปเป็นเชลยของบาบิโลนนานถึง เจ็ดสิบ ปีในเวลานั้นนะครับ ชนชาติอิสราเอลก็ได้รับการฟื้นฟูจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในเวลานั้นนะครับขณะที่เขาตกไปเป็นเชลยของบาบิโลนนะครับ จิตใจของเขาเหนื่อยล้าอ่อนแรง ไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังใจนะครับ เขาก็เลยบอกว่าจิตใจที่อ่อนละอาและอ่อนละทวยนะครับ หมายถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความเศร้าโศก ปัญหา ความหวังที่ไม่มีเลยนะครับ ในชีวิตของเขาในเวลานั้น พร้อมทั้งความอับอายที่ที่ต้องเผชิญในเวลานั้นนะครับจริงอยู่นะครับในสิ่งที่ขณะที่เขาพบเจอผลที่เขาได้รับนั่นคือเกิดขึ้นจากที่เขาไม่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าและหันกลับไปไหว้รูปเคารพในเวลานั้นนะครับ มีจิตใจที่ดื้อด้านนะครับ ไม่ยอมกลับใจใหม่ และความผิดบาปของพวกเขาในการละทิ้งพระเจ้านะครับ หันกลับไปหารูปเคารพในเวลานั้น ทั้งๆที่หลายสิบปีก่อนหน้านั้นนะครับพระเจ้าได้ส่งผู้เผยพระวจนะมาหาเขาคนหนึ่ง นั่นคือ นั่นคือบุคคลที่ชื่อว่าอิสยาห์นะครับ และเยเรมีย์มาเตือนสติและเรียกร้องเขาให้กลับใจกลับมาหาพระเจ้านะครับ แต่อิสราเอลก็ยังเพิกเฉยต่อคำสั่งของพระเจ้า และเพิกเฉยต่อการตีสอนของพระเจ้า พระเจ้าก็เลยต้องให้เขาตีสอน ต้องเจอการตีสอนจากพระเจ้าอย่างรุนแรงในเวลานั้น แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าเมื่อคนของพระองค์กลับมาหาพระองค์และกลับใจใหม่นะครับการตีสอนของพระเจ้าก็จะสิ้นสุดลงทันทีเมื่อคนคนหนึ่งกลับมาหาพระเจ้าและกลับใจใหม่จิตจิตใจที่อ่อนแอและอ่อนระทวยจะกลับมาอิ่มอย่างสมบูรณ์นะครับเมื่อเข้ามาหาพระเจ้าคำว่าอิ่มสมบูรณ์นะครับหมายถึงมีจิตใจที่เข้มแข็งมีกำลังใจที่ขึ้นใหม่นะครับเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเขาพวกเขาเป็นประชากรของพระองค์และพระเจ้าก็ทรงรักเขาความรักของพระเจ้าก็เป็นความรักที่นิรันดรไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและเป็นความรักที่มั่นคงพระองค์ทรงสร้างพวกเขาขึ้นใหม่ในเวลานั้นพระองค์ทรงสำแดงความรักความเมตตากรุณาต่อชีวิตของเขาพระองค์เนี่ยทรงอวยพระพรในชีวิตของเขาแสดงความรักความเมตตาในชีวิตของเขาพระองค์ทรงเปลี่ยนความทุกข์นะครับในชีวิตของเขาที่เจออยู่นะครับกลายเป็นความอิ่มสมบูรณ์พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีในชีวิตของเขาพระองค์ทรงทำพระสัญญาใหม่ในชีวิตของเขานะครับเมื่อเขากลับใจใหม่เมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าพระสัญญาใหม่กับชีวิตของเขาในเวลานั้นพระเจ้าทรงทำจิตใจที่อ่อนล้าอ่อนละอาพระเจ้าทรงสร้างจิตใจที่ขึ้นใหม่ในชีวิตของเขาชีวิตของเขาได้กลับการต้อนรับใหม่ในพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงฟื้นฟูชีวิตของเขาใหม่และจิตใจของเขาใหม่ในเวลานั้นเราเรียนรู้อะไรจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าความดื้อด้านในชีวิตการไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าและการที่ชีวิตของเขานั้นกลับไปไหว้รูปเคารพจะนำไปซึ่งการตีสอนของพระเจ้าหากว่าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่เมื่อเขากลับใจใหม่นะครับเมื่อเขากลับใจใหม่กลับมาหาพระเจ้านะครับยอมจำนนยอมสารภาพความผิดบาปของเขาพระเจ้าก็ทรงอวยพระพรและฟื้นขึ้นใหม่นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นถึงว่าความรักความเมตตาของพระเจ้านั้นมั่นคงนิรันดร์และไม่มีวันเปลี่ยนแปลงความรักความมั่นคงของพระเจ้าดูเหมือนว่าไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม้วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งลูกของพระองค์แม้ลูกของพระองค์จะเป็นอย่างไรแต่พระเจ้าก็ยังทรงรักลูกของพระองค์เสมอแม้ลูกของพระองค์จะดื้อด้านแม้ลูกของพระองค์จะไม่ยอมเชื่อฟังแม้ลูกของพระองค์เป็นคนที่ดูเหมือนว่าไม่ยอมเดินตามในทางของพระองค์แต่พระเจ้าก็ยังทรงเฝ้าคอยและรักลูกของพระองค์อยู่เสมอไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงนำเรากลับมาหาพระองค์ และพระเจ้าก็ทรงพร้อมที่จะอวยพรในชีวิตของพวกเรา หากว่าเรายอมกลับใจใหม่ในสิ่งที่เราทำอยู่ หากว่าเรายอมจำนนในสิ่งที่เราทำอยู่ พระเจ้าจะทรงนำเรากลับมาและฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า และยอมสารภาพในสิ่งที่เรา ได้ทำลงไปในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ผู้เขียนฮิบรูได้หนุนใจกับพวกเราว่าให้ยอมรับการตีสอนจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะว่าในฮิบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ เจ็ด ได้เขียนไว้แบบนี้ว่า บุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่า ท้อถอยใน เมื่อพระองค์ทรงตีสอนนั้น ท่านทั้งหลายจงยอมรับและทนเอาเถิด เพราะเป็นการตีสอน พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านในฐานะที่เป็นบุตรของพระองค์ คุณกำลังไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่า หรือเรากำลังดื้อด้านต่อพระเจ้าหรือเปล่า หรือบางครั้งเรากำลังไม่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่า หรือเรากำลังเดินผิดทางในทางของพระเจ้าหรือเปล่า นะครับ จงรีบกลับมาในขณะที่พระเจ้าทรงตีสอนเรา และการตีสอนของพระเจ้าจะสิ้นสุดในชีวิตของเรา และพระเจ้าก็ทรงพร้อมที่จะทรงอวยพระพรในชีวิตของเรา พระองค์พระเจ้าทรงตีสอนในเรื่องอะไรบ้างในชีวิตของเรา และเรากำลังยอมรับในการตีสอนของพระเจ้าหรือเปล่าในเวลานี้นะครับ จงขอบคุณพระเจ้าและชื่นชมยินดีในพระองค์เถิด เพราะการตีสอนของพระเจ้า จบสิ้นลงแล้ว พระองค์จะทรง ช่วยเหลือเราในเวลาที่พอสมควรและถึงเวลา พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเราในทุกๆเวลาเมื่อเรากลับมาหาพระองค์นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเรา และขอพระเจ้าทรงพุทธอวยพระพรในชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าเรารู้ดีว่าเราทั้งหลายบางครั้งได้ทำผิดในทางของพระองค์ และบางครั้งเราก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราด้วยเถิด ขณะที่เรากำลังเดินผิดทางและไม่เชื่อฟังพระองค์ ขอพระเจ้าทรงสอนเรา และขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเรา ให้เราอยู่ในทางของพระองค์ตลอดไป และให้เราอยู่ในทางของพระองค์ ทุกๆเมื่อที่เราเดินตามพระองค์ พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระคุณพระพรของพระองค์ทรงหลั่งไหลลงมา และขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายที่กำลังอยู่ในช่วง บางคนที่กำลังอยู่ในช่วงกำลังตีสอนจากพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าให้เราหันกลับมาหาพระองค์และยอมรับการตีสอนของพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์พร้อมที่จะทรงอภัยให้กับพวกเราเพราะความรักของพระองค์ไม่มีวันสิ้นสุดขอบคุณพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอให้เรายอมรับและเชื่อฟังในความรักความเมตตาของพระเจ้าอย่าท้อถอยให้เราเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราครับ